อยากมีงานวีดีโอภาพดีเสียงชัดต้องทำยังไงบ้างนะ
ไม้เซลฟี่มีไมค์พร้อมไฟ เอ วาย สี่เก้า ขั้นตอนการประกอบง่ายไม่ยุ่งยาก ตัวไฟ แอล อี ดี ใช้ถ่านขนาด สอง เอ มาพร้อมรีโมทบลูทูธ เรามาดูความแตกต่างการใช้ไม้กันสั่นและไม่ได้ใช้
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่หลักสี่นะฮะ จะพามาดูการทำถนนของที่นี่นะฮะ สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูการทำถนนที่ดีของเขตหลักสี่นะฮะ
ปรับได้ สาม ระดับ
หลังจากที่เราได้ไปทดลองใช้ไม้เซลฟี่แล้วนะฮะก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถกันสั่นได้ดีนะครับ
สั่งซื้อสินค้าได้ที่ Payshoping